อืมสดชื่น สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับผม วันนี้ครับท่านผู้ชม <coughs> ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะครับ รักษาหมอนรองกระดูกคอทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับ ด้วยการใช้ผ้าขาวม้า ร้อยแปดประโยชน์เนี่ยนะครับ มันสามารถรักษาให้ผมหายจากหมอนรองกระดูกคอทับเส้นได้นะครับ หลายๆท่านที่นำไปทำก็หายกันเยอะมากเลยนะ ดีใจด้วยนะครับ หลายๆท่านก็กำลังรักษาอยู่กำลังตัดสินใจอยู่จะทำตามดีหรือเปล่านะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ แต่ก่อนจะไปสอนก็ต้องเล่าต้องพูดนะครับ รายละเอียดของมัน ว่าเป็นหรือเปล่า เป็นเพราะอะไรอะไรทำให้เป็นนะครับ ส่วนใครที่รำคาญนะครับเพราะหลายคนผมเห็นคอมเมนต์นะรำคาญเว้ย พูดสักทีสิว่าอะไรอย่างงี้นะผมก็เลยนึกในใจ อืมคนพวกนี้ บาปหนาอย่างงี้นะ <laughs> กรรมหนา คืออุตส่าห์ทำให้ชม อุตส่าห์ทำให้ฟังยังมาด่าเรานะ คือใช้ถ้อยคำที่ไม่ดีเนาะผมก็ไม่ค่อยจะซีเรียสหรอก นะครับ แต่ว่าเห็นแล้วมันหมั่นครับ เห็นแล้วหมั่นผมก็เลยเตะออกจากกลุ่มเลยนะครับใครที่พูดที่พิมพ์ออกมานะครับ ข้อความที่แบบ เหยียดพูดจาไม่ดีนะครับ ผมเตะกระเด็นออกไปเลยครับ ให้มันกลับมาดูผมไม่ได้อีกนะครับ <coughs> ก็ถือว่า กำหนานะครับ ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ พวกนี้ผมไม่ให้ราคาเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะหายก็ดูนะครับ ส่วนคนที่กำหนาก็ปล่อยมันทรมานไปจนมันตายไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เนาะเพราะเราก็มาช่วยแล้ว ยังจะมาพูดจาไม่ดีพิมพ์อะไรไม่ดีใส่เราเองเราก็อ่ะถือว่า กำหนาจริงๆช่วยหาอะไรไม่ได้จริงๆครับ ก็ทรมานไปจนตายนะครับเนาะ โอเคอ่ะถึงถึงพวกเราละนะพวกเราก็เป็นคนที่มีบุญนะครับ มี สมพงษ์กันนะเนาะเรามีบุญแล้วเราก็ ตรงกัน เราจึงไม่ได้มาเจอกันนะครับ จึงได้ถ่ายทอดวิชาที่จะเอาไปรักษาตัวเองได้นะครับ <coughs> หายทรมานแน่นอนนะครับ มา หมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับ ปวดคอปวดบ่านะครับร้าวลงที่แขนครับ ชาฝ่ามือนะครับ step แรก step ต่อมาหนักหน่อยก็จะมึนหัวครับ มีอาการเดินเซมึนหัวมึนหัวไม่รู้สาเหตุ ปวดในเบ้าตาครับ นะครับอันนี้คือ อาการหลักๆนะครับ สังเกตดูนะฮะเอาใครปวดคอคอแข็งเหมือนนอนตกหมอนเลยนะ แต่ไม่หายนะ นอนตกหมอนหาย แต่ถ้าเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นจะไม่หายจะปวดคอคอแข็งนะครับ ก้มเกิมอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทรมานมากทรมานมากๆนะครับ จะนอนก็ทรมานนะพอนอนปุ๊บเนี่ยมันจะปวดปื้ดพอนอนผิดท่าเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกว่านอนยังไงนะครับ สรุป <coughs> เป็นโรคที่ ทรมาน นะครับทรมานสุดๆเลยล่ะนะพอๆกับหมอนรองกระดูกหลังนะครับเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูก คอทับเส้น หรือ หมอนรองนรกทับเส้น <laughs> นั่นแหละนะมันทรมานจริงๆนะครับมา นี่คืออาการของมันนะครับฟังดีๆเนาะแล้วไปตรวจให้ชัดเจนอย่าอย่าคิดว่าฟังแล้วใช่นะครับบางทีก็ไม่ใช่แต่ถ้าฟังแล้วเฮ้ยรู้สึกมันจะใช่ว่ะ ไปตรวจดีกว่าว่ะนะทำฟิล์มเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ให้ชัดเจนหมอตรวจปุ๊บใช่แล้วคุณเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นทำตามผมหายแน่นอนนะครับหรือถ้าใครมี อุปสรรคในการไปหาหมอด้วยอะไรประการทั้งปวงผมไม่สนใจแล้วคุณจะมีอุปสรรคอะไรแต่คุณไปหาหมอไม่ได้แต่อาการเหมือนผมลองทำดูครับถ้า สองสาม เดือนดีขึ้นใช่มันใช่ครับแต่ถ้าเกิดทำไป สี่ห้า เดือนไม่มีอะไรดีขึ้นเลยไม่ใช่นะครับมาคราวนี้ก็ทำไมล่ะทำไมอาการพวกนี้มันถึงเกิดขึ้นมาได้นะครับก็คือคอคนเรานะครับมันจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้ครับเป็นวุ้นนะครับทำให้เราก้มคอได้ทำให้กระดูกไม่ชนกัน support แรงที่มันจะกระแทกนะครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญไหมหมอนรองกระดูกนี้สำคัญใช่ไหมเราต้องเก็บมันไว้นะครับอย่าได้เอามันออกไปนะครับอย่าได้ไปเฉือนอย่าไปตัดอย่าไปทิ้งอย่าไปทำลายมันนะครับเพราะมันสร้างใหม่ไม่ได้นะครับ มันต้องอยู่กับที่นะครับแต่คราวนี้ไอ้หมอนรองกระดูกนี้แหละมันมักจะไหลออกไปครับซึ่งการไหลออกไปเนี่ยก็ เป็นสองแบบนะครับไหลแบบปิ้นไปนิดเดียวมิลนึงนะไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทก็จะมีอาการที่ผมบอกนะครับคือถ้าโดนเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยโดนเส้นเลือดปุ๊บเลือดก็จะไปเลี้ยงแขนน้อยครับพอเลือดไปเลี้ยงแขนน้อยมันไปไม่ถึงฝ่ามือมันก็จะชาฝ่ามือครับชาแขนร้อนเผาเพราะมันทับเส้นเลือด พอทับเส้นประสาทด้วยส่วนมากมันจะคู่กันเนาะพอโดนเส้นประสาทด้วยมันจะมีอาการปวดอย่างที่ผมบอกเนี่ยปวดระคายเคืองปวดเหมือนนอนตกหมอนทรมานไม่หายนะครับนี่คืออาการของที่มัน เขาเรียกว่าปิ้นออกไปมิลเดียวอันนี้รักษาง่ายครับทำท่าที่ผมสอนเนี่ยประมาณสองเดือนหายแน่นอนบางคนเร็วกว่านั้นเพราะมันปิ้นนิดเดียว หายแน่นอน กรณีแรกกรณีที่สองครับอันนี้หนักที่ผมเป็นนะครับก็คือไหลออกไปทั้งยวงครับ คือไหลออกไปเลยเวลาทำฟิล์มเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วจะเห็นชัดเลยครับว่าหมอนรองกระดูกนั้นหายไปครับกระดูกชิดติดกัน หมอนรองไม่มีละ มันไม่ได้ไปไหนนะมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคราวนี้มันไม่โดนแล้วมันทับลงไปเลยครับแล้วมันก็กลับไม่ได้ด้วยเพราะกระดูกมันปิดชิดแล้วคุณฟังภาพรวมแล้วคุณเห็นแล้วใช่ไหมนี่คือต้นเหตุนะครับพอมันทับเส้นเลือดประสาทเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะเป็นอาการที่ผมพูดเมื่อกี้แต่มันจะรุนแรงกว่า สองสาม เท่า ชามากกว่า สองสาม เท่าปวดคอปวดบ่ามากกว่า สองสาม เท่ามึนหัวปวดหัวมากกว่า สองสาม เท่าเพราะมันทับเต็มๆแล้วมันก็กลับไม่ได้นะครับการที่มันจะกลับได้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำต่อไปนี้นะครับเป็นการจัดกระดูกให้มันกลับมาที่เดิมนะครับ เอาละเรารู้ละต้นเหตุของมันก็คือหมอนรองกระดูกนะคราวนี้มันไหลไปได้ยังไงตรงนี้สำคัญละเพราะหลายคนไม่รู้พอไม่รู้มันก็จะเป็นทวีคูณทวีคูณทวีคูณมากขึ้นเพราะคุณไม่รู้ครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเรานั้นก้มคอมากเกินไป ฟังไม่ผิดครับ เราก้มคอมากเกินไปด้วยงานการที่เราทำกิจวัตรที่เราทำประจำวันนะครับอะไรก็ตามที่เราก้มคอมากเกินไป มากแค่ไหนคือคุณก้มคออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนานเกินประมาณสามชั่วโมงติดต่อกันเลยนะสามชั่วโมงสองชั่วโมงแต่เป็นระยะเวลาห้าปีสิบปี คุณเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นแน่นอนนะครับอะไรบ้างล่ะ ที่ต้องก้ม สมมุติถ้าเป็นงานประจำที่ทำ ก็ <coughs> จะมีช่างสระผมเนี่ยเป็นแน่ครับ พ่อค้าหมูเขียงหมูสับก้มพ่อค้าอาหารตามสั่งที่ก้มทำโอ้โหก้มจนคอหักนี้เลยนะครับเป็นแน่นอนนะครับ พนักพนักงานนะในออฟฟิศนั่งพิมพ์นั่งพิมพ์นะคอมมันก็คอหักนี้นะเป็นแน่นอนแต่ที่มาแรงที่สุดตอนนี้นะครับ คือการเล่นโทรศัพท์เพราะว่าโทรศัพท์เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วนะครับ คุณก็จะเล่นครับก้ม หยิบได้ก้มเล่นคอหักนี้เลยครับ อันนี้เป็นง่ายนะเด็กวัยรุ่นก็เป็นกันแล้วนะครับ และใครที่เอาโทรศัพท์หรือ iPad ไปเล่นในที่นอน ก่อนนอนใช่ไหมนอนเล่นเลยครับ ตอนแรกก็ไม่เป็นไรนอนเล่นสักพักเมื่อยครับมือมาอยู่ที่หน้าอกพอมืออยู่ที่หน้าอกไปไงคอก็ต้องหักมาที่หน้าอกครับ เสร็จเลยครับนอนเล่นนี่หนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ลูกหลานคนไหนเล่นโทรศัพท์ เตือนด้วยนะครับเวลาจะเล่นโทรศัพท์หรือทำงานอะไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมเราแค่ชำเลืองตาไปมองครับก้มศีรษะเล็กน้อยจึ๊บแล้วชำเลืองตาไปมองอย่างเงี้ยได้ครับไม่เป็นไรแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณอย่างเงี้ย คางชิดอย่างเงี้ย เสร็จทุกรายนะครับเสร็จทุกรายนะครับอ่ะ อีกสองอัน การนั่งหลับส่งผลให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นได้ง่ายที่สุด เพราะเวลาคุณนั่งหลับคอมันจะหักไปทางนี้ครับ ไม่ซ้ายก็ขวาไม่หน้าก็หลังใช่ไหมเพราะมันจะหักลงไปครับแล้วก็เผลอหลับไปประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงอันนี้หนักเลยครับคนที่ชอบนั่งหลับนะบนโซฟาบนเก้าอี้บนอะไรก็ตามคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นง่ายกว่าเขา เพราะฉะนั้นอย่านั่งหลับนอนก็นอนเลยครับ โอเคไหม อ่ะสุดท้ายก็คือ กระแทก บิด อย่างรวดเร็วหรือกระแทกก็คือเกิดอุบัติเหตุครับหัวหัวพุ่งไปชนเพดานหรือหลังคารถปึ้งเงี้ยกระแทกลงมาหมอนรองกระดูกปิ้นได้ ตกจากที่สูงหรือกระโดดตึ้ง หมอนรองกระดูกคอปิ้นปืด ได้นะครับ เหลียวบิดบิดอย่างรวดเร็วก็คือหันเร็วเกินไปครับกรึบครับเรียบร้อยครับ หมอนรองกระดูกคอก็ปิ้นได้นะครับ เอายังไม่ท้ายสุดอีกสองอันไอและจาม การที่ไอและจามแรงๆมีโอกาสที่จะเป็นหมอนรองกระดูกคอ ทับเส้นได้นะครับเพราะว่าคุณไอและจามโดยที่คุณไม่ได้เกร็งตัวเงี้ยอึ๊บไปเลยอย่างเงี้ยนะโอกาสเป็นเพราะฉะนั้นเวลาจะไอและจามให้เกร็งหน้าท้องแล้วมือจับไว้ แล้วค่อยไอหรือจามนะครับโดยเฉพาะคนที่จามชอบมือปิดจมูกนะมีโอกาสเป็นสูงนะครับ ฝากกันไว้โอเคเนาะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของหมอนรองกระดูกคอทับเส้นต้นเหตุของมัน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้อย่าไปให้ใครหลอกได้นะ โอ้ยปวดแขนเมื่อยแขนปวดบ่าปวดไหล่โอ้โหปวดแขน ไม่รู้ไงไปเอาแล้วไปไปดึงแขนนวดแขนต่อแขนอะไรกับไม่รู้กับแขนนะนะกับบ่ากับไหล่มันไม่ใช่นะครับต้นเหตุมันก็คือหมอนรองกระดูกคอเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็ไอ้พวกที่ว่าเอายามาหลอกขายอย่าไปเชื่อนะครับ กินแล้วจะหายเพราะหมอนรองกระดูกมันไหลไปกระดูกชิดติดกันแล้วใช่ไหม คุณไม่มียาหรอกที่กินเข้าไปแล้วกระดูกมันจะอ้าออกได้อืดมันไม่มีนะครับอย่าไปเชื่อนะครับส่วนมากแค่บรรเทานะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อนะครับ อย่าหลงเชื่อวิธีรักษา คือการง้างกระดูกออก นะครับที่โรงพยาบาลอาจจะมีเครื่อง action นะดึงกระดูกอืดแต่ว่ามันก็ดึงได้แค่นี้ครับอืดแค่นี้มันก็กลับไม่ได้ช่องไม่มากพอแต่ท่าที่ผมสอนต่อไปนี้คือมันอ้าอย่างนี้ครับปึ๊บ มันอ้าอย่างนี้เลยครับกรึบหมอนรองกระดูกจะไหลกลับที่เดิม มันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทคุณก็จะหาย โอเคไหมมาดูกันวิธีรักษาแล้วนะครับด้วยผ้าขาวม้าผืนเดียวนะครับ อืมผ้าขาวม้านี่แหละครับท่านผู้ชม ผมจะทำท่ารักษาให้ดูก่อนนะครับหลังจากนั้นผมจะทำท่าบำบัด ต่อท้ายห้าท่าแต่ตอนนี้ดูท่ารักษาห้าท่าก่อนว่าการรักษาด้วยท่า หมอนรองกระดูกคอเส้นนี้ใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยทำอย่างไรนะครับมามันจะน่ากลัวหน่อยแต่ว่า มันไม่มีอันตรายนะครับ เอาผ้าขาวม้าครับไปพาดกับเหล็ก ซึ่งถ้าเหล็กพวกนี้หาได้นะครับ <coughs> เสาโกเสาฟุตซองดีที่สุดไปตามสนามฟุตซองถ้ามันมี เสางี้ใช้เลยครับสนามเด็กเล่นนะที่เขาตายตายกันก็ได้ใช่ไหมครับราวกระไดคานประตูได้หมดแต่ถ้าเกิดใครอยากลงทุนก็นี่ครับแป๊บแป๊บน้ำ อย่างอย่างผมนี่ลงทุนพันเดียวนะแป๊บน้ำขึ้นมาเลยครับสร้างเป็นเสาขึ้นมาเป็นคานขึ้นมาง่ายๆครับออกแบบเองก็ได้ง่ายๆนะครับ ฐานต้องกว้างหน่อยนะใช้ได้ อ่ะมาผ้าขาวม้า พันเลยครับ พันนะครับไม่ต้องมัดนะครับแค่พันแค่นี้ เนี่ย พันแค่นี้ครับแล้วก็เอามือจับทั้งสองข้าง ครับเอาไว้หลังท้ายทอยครับ เห็นไหมไว้หลังท้ายทอยแล้วเหงียนหน้าให้มากที่สุด เหงียนหน้าให้มากที่สุดเราจะเราจะห้อยขานะครับคือเราจะย่อเข่าดีกว่าอย่าห้อยเลยแค่ย่อเข่าแล้วทิ้งน้ำหนักลงไปให้หมด ให้คอเป็นตัวล้างกระดูกเอ้ยล้างผ้าขาวม้าไว้ เวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับเวลาห้อยเนี่ยให้นับในใจนะฮะประมาณ สี่ถึงหก วินาทีนะครับแล้วก็พอนะครับอย่ากั้นลมหายใจนะเราจะยืดกระดูกคอออกครับฟังไม่ผิดครับนี่คือการยืดกระดูกคอออกให้กระดูกคอนั้นจัดเรียงใหม่แล้วยืดออกเพื่อให้เกิดช่องว่างให้หมอนรองกระดูกกลับไปที่เดิมนะครับเอาไปพร้อมกันนะครับ สี่ถึงหก วินาทีนะครับย่อเข่าลงไปนะครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับเห็นหน้าเยอะนะครับหนึ่ง สอง สามไปครับ โอ้ โอ้ย แค่นี้เอง ผมทำเนี่ยถึงสี่วินาทีเปล่าไม่รู้ แต่ผมประสบความสำเร็จในการทำการทำแต่ละครั้งจะต้องได้ยินเสียงกระดูกสันหลังไอ้กระดูกกระดูกคอเคลื่อนนะครับพอคุณห้อยปุ๊บมันจะได้ยินเสียงกระดูกคอดังกรึก ถ้ามันดังกรึกเมื่อไหร่เนี่ยโอเคเลยคุณหยุดได้เลย มันจะโล่งครับมันจะทำให้คุณนั้นรู้สึกโล่งตาสว่างตาจะหายมัวนะคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอเส้นตาจะมัวนะ อันนี้ตาจะใสเลยครับแล้วรู้สึกโล่งสบายตัวสบายไหล่สบายสบายหมดรู้สึกเหมือนปลดล็อก ความทรมานทั้งหมด แต่มันยากตรงไหน <coughs> มันยากตรงที่ไม่มีใครทำดังครับในช่วงแรกในระยะแรกเพราะมันต้องเป็นการฝึก คุณจะต้องฝึกทำตอนไหนบ้างเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ได้ทำกี่ครั้งได้หมดแล้วแต่คุณจะทำแล้วแต่คุณจะพอใจ เพราะว่าผมอยากให้คุณทำแล้วเป้าหมายคือทำให้เสียงกระดูกคอเลื่อนดังกรึบ การที่จะทำให้กระดูกคอเคลื่อนได้นั้น จัดเรียงใหม่ได้นั้นคุณจะต้องไม่กั้นลมหายใจไม่เกร็งตัว เพราะว่าส่วนมากที่ทำท่าผมเนี่ยมันจะเกิดอาการเกร็งครับพอเกร็งปุ๊บมันจะ มันเจ็บไงไม่รู้แต่พอเจ็บมันก็เกร็งใช่ไหมพอเกร็งมันก็ไม่ดังนะเหมือนนิ้วนะ ผมจะดึงนิ้วนะไม่ดังนะหักก็ไม่ดังเพราะเกร็งไว้แต่ถ้าผมไม่เกร็งไม่กั้น ดังไหมครับดังไหมครับ ดังทุกข้อหลักการเดียวกันนะอย่าเกร็งอย่ากั้นถึงคุณจะเจ็บมากแค่ไหนคุณต้องตั้งสติให้ได้ครับอย่าเกร็งอย่ากั้น นะครับ <coughs> พยายามเหงียนหน้าให้มาก ถ้าเกิดคุณไม่เหงียนหน้าเลยผมรู้ว่าเหงียนหน้ามันเจ็บแต่คุณต้องอดทนให้ได้ <coughs> ถ้าคุณไม่เหงียนหน้านะผ้าขาวม้าจะโดนติ่งหูครับหูจะฉีก นะครับ แล้วผ้าขาวม้าจะรัดตรงนี้ครับบริเวณทัดดอกไม้จะทำให้คุณขาดอากาศทำให้คุณมึนหัว อาจจะหน้ามืดได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแหงนหน้าเพื่อไม่ให้ผ้าขาวม้าโดนทัดดอกไม้ หรือกระหม่อมนะครับผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้ระยะเวลาทำแค่ สี่ถึงหก วินาทีนะครับไม่ต้องเยอะกว่านี้นะแค่นี้พอครับ หลายคนบอกยกขาขึ้นเลยได้ไหมได้ครับถ้าคุณเก่งแล้วนะคุณก็สามารถยกขาขึ้นได้เลยแต่ผมแค่ย่อเข่าก็ดังแล้วผมต้องการไม่ได้ให้คุณ ทำให้มากหรือนานนะผมต้องการให้คุณจับจุดให้ได้ยินเสียงหมอนรองกระดูกคอเคลื่อนเท่านั้นเองครับ นั่นคือเป้าหมายนะครับอ่ะดูนะครับผ้าขาวม้าไว้ใต้ท้ายทอยนะครับ จากนั้นเหงียนหน้าให้มากที่สุดอย่ากั้นลมหายใจเห็นไหมผมเหงียนหน้ามองฟ้าเลยเนี่ย เห็นป่ะเพราะนั้นพอเราห้อยปุ๊บอย่ากั้นลมนะแล้วก็ย่อเข่าไว้ครับ แค่นี้เองครับให้มันห้อยอย่างเงี้ย โอเคพอ เดี๋ยวมันจะเสพติดนะ <laughs> เพราะมันทำแล้วมันสบายนะมันรู้สึกแบบโอ้ยมันทำแล้วมันทำไมสบายจังวะ มันกลายเป็นเสพติดทำทุกวันเลยจริงๆไม่ต้องทำทุกวันนะ เราหายแล้วก็หยุดทำนะครับ เราหายแล้วก็หยุดทำหลายคนทำอยู่นะยังไม่หายสักทีเลยจากพยายามทำแล้วเวลาปวดมันไม่ไหวมันเกร็งก็อย่าเกร็งครับเราต้องฝึกอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับฝึกไปเรื่อยทำไมทำแรกๆหน้ามืดเลยจ่ามึนหัวหน้ามืดจะอ้วกเลยเหมือนกันทุกคนนะครับคล้ายๆกันหมดอะมึนหน้ามืดคล้ายจะแย่ไม่ไหวมันไม่มันไม่อันตรายนะครับพอเรารู้สึกแย่แล้วก็ยืนครับเพราะเราไม่ได้ห้อยนะฮะเราเราไม่ได้ยกขาขึ้นมาไหมเรารู้สึกแย่แล้วก็ยืนครับแค่นั้นเองแล้วก็พยุงตัวเองไว้มันก็จะมึนๆหน่อย นะแรกๆนะ พอนานเข้านานเข้าเราจะชินครับแล้วเราก็จะเสพติดมันไปเองครับวิธีนี้ <laughs> ผมก็ติดนะว่าทำแล้วมันรู้สึกสบายไงโอ้โหเพราะเราเคยเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ และนี่ก็คือท่ารักษา หายแน่นอน ถ้าคุณยังไม่เชื่อ คุณก็ยังไม่ต้องเชื่อ ให้คุณพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก่อน จะมีคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเขามาลงคอมเมนต์กันเต็มเลยนะ ผมไม่ได้ขอร้อง ผมไม่ได้บังคับ นะครับผมไม่ได้บีบบังคับเขามาลงเฮ้ยขอร้องใช่ป่ะผมขอร้องให้ลงนะครับแต่ผมไม่ได้บีบบังคับนะครับก็คือก็ขอบคุณนะทุกคนนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้ นะครับเพราะว่าคอมเมนต์แต่คอมเมนต์จากที่คุณไปทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเนี่ย มันเป็นคอมเมนต์ที่มีพลังครับเวลาผู้ป่วยเข้ามาใหม่เขาเห็นเนี่ยเขาอ่านแล้วมันมันชื้นคือแบบเฮ้ยคนนี้หายคนนี้ก็หายคนนี้ก็ดีขึ้นฉันก็อยากจะหายเหมือนเขา เห็นไหมหลายๆคอมเมนต์สร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยด้วยกัน มันก็ทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่ากำลังใจใช่ไหมครับเราอ่านเรามีกำลังใจไงอยากจะหายเหมือนเขาอะใช่ไหมเราก็ทำทำไปด้วยอ่านไปด้วยดูไปด้วยมันก็มีพลังใจที่อยากจะทำพอหายปุ๊บอุ้ยฉันหายแล้วคุณก็มาลงคอมเมนต์แล้วคุณก็สร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับจบไปสำหรับท่ารักษานะครับ <coughs> ต่อไปเป็นท่าบริหารหรือท่าบำบัด ตรงนี้คุณถ้าคุณยังไม่อยากจะห้อยคอนะคุณลองทำท่านี้ก่อนก็ได้คุณจะรู้สึกเลยว่ามันเบาขึ้น นะครับ มีห้าท่าครับเอาดูนะครับท่าที่หนึ่งครับให้ท่านผู้ชมเอียงคอไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วค้างไว้ยี่สิบวินาทีคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอเส้นจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะปวด อึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดนะ อดทนครับอย่ากั้นนะปวดก็ทนนะทนแล้วถ้ามันไม่ไหวเอามือช่วยกด อ่าให้มันตึงให้ได้ยี่สิบวิแล้วก็พอครับ ทุกท่าห้ามกั้นลมหายใจห้ามเกร็งนะครับเอาคางออกไปก็เอียงมาก เอียงมากๆได้ยิ่งดีครับเอียงไม่ไหวก็เอามือช่วยกด เออมันเอียงไปได้ยี่สิบวินาทีนะครับ สามสิบวินาทีดีกว่าเนาะกำลังดีไหมเนี่ย นับหนึ่งถึงสามสิบอะนะสามสิบวิกำลังดีนะครับ มากกว่านั้นก็ได้ครับอ่านี่ก็พอนะครับ อ่าสองนะ ทุกท่าอย่ากั้นลมหายใจนะอย่ากั้นลมหายใจนะครับ สองท่านะท่าที่สามครับก้มหน้าไปครับ ก้มไม่ไหวมือช่วยกดด้านหลังได้มือช่วยกด ให้ปวดตรงนี้สามสิบวินาที นับหนึ่งถึงสามสิบครับแล้วก็พอ ท่าที่สี่ครับแหงนหน้าครับ อันนี้ยากอันนี้ยากเพราะบางคนได้แค่นี้เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้ว ต้องอดทนนะครับแหงนขึ้นไหมครับตั้งฉากให้มากที่สุด ให้มันปวดให้มากที่สุดไม่ไหวเอามือดันคาง อ่าสามสิบวินาทีเอาพอโอ้โหคนเป็นนี่ผมบอกนะแค่นี้เจ็บแล้วใช่ไหมดันไปดันอีกเนี่ยทรมานนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้นะครับเอาท่าสุดท้ายครับ แก๊ปเข้าผมทำแก๊ปด้วย ออเดอร์เข้า เอามือแตะที่จมูกท่าสุดท้ายครับแล้วดึงจมูกหลบมือครับหนึ่งสองสามดึง ค้างไว้สามสิบวิ ค้างไว้สามสิบวินาทีนะ เห็นไหมเอามือแตะจมูกก็ดึง มันจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆอินเดีย ไม่ใช่ว่าแตะแล้วไปทั้งหัวไม่ใช่แตะแล้วไปทั้งตัวไม่ใช่นะแตะแล้วดึงจมูกหลบ แล้วก็ค้างไว้สามสิบวินาทีครบแล้วครับห้าท่า คุณจะรู้สึกดีและเบาบาง อย่างแน่นอน นะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกคอเส้นจะมีเสียงก๊อกแก๊กที่คอตลอดเวลาไม่ต้องตกใจนะ มันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับเอาละ <coughs> ท้ายรายการละจะเป็นการสอนท่านอน ใครที่ชอบรายการผมนะครับ สนับสนุนผมได้ตามหมายเลขที่บัญชีนี้ครับ วิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่เล่น YouTube เก่งๆก็เนี่ยครับ YouTube จะมีปุ่มปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจนะ เป็นรูปหัวใจปุ่มขอบคุณนะคุณกดปุ่มขอบคุณครับคุณสามารถที่จะซื้อแชทส่งมาให้ผมได้ ประมาณ สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับ ซื้อง่ายๆครับจาก True Wallet จากบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตจาก อะไรก็ตามครับที่สามารถจ่ายเงินได้มันสามารถซื้อได้เลยครับง่ายๆครับคุณก็ซื้อแชทไหมผมผมก็มีกำลังใจแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนรายการนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับห้าบาทสิบบาทผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละมาถึงตรงนี้ครับ <coughs> วิธีนอนโคตรสำคัญดูครับแป๊บหนึ่งไปทำออเดอร์เข้าเดี๋ยวผมไป ผมขายผัดไทยด้วยเมียให้ขาย <coughs> ผมเคยเป็น <coughs> แข่งขันผัดไทยมาก่อนผมเลยผัดไทยที่บ้านขายให้แก๊ป ไปผัดไทยแป๊บนึงเดี๋ยวมาครับแป๊บ โอเคเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะผมก็เสร็จละ <coughs> ผัดไปทั้งหมดสองห่อ <coughs> อ่าเอาไปก็เป็นอะไรวะเมื่อกี้การนอนเนาะอ่าการนอนนะสำคัญมากเลยนะสำหรับคนเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับคุณจะต้องนอนให้เป็นนะครับเพราะถ้าคุณนอนไม่เป็นเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเป็นมากขึ้น มากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องนอนให้เป็นนะครับวิธีนอนให้เป็นคืออะไรจะต้องหนุนหนอนให้เป็น จะต้องหนุนหมอนให้เป็นนะครับ การหนุนหมอนให้เป็นก็คือคุณจะต้องห้ามหนุนแต่หัวอย่างเดียว คุณจะต้องหนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไป ผมจะยกตัวอย่างให้อันนี้หัว อันนี้ตัว หัวกับตัวจะต้องเป็นท่อนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาหนุนหมอนเนี่ยถ้าคุณหนุนแต่หัวนะหัวจะกระดกขึ้นครับ ถูกไหมพอหัวกระดกขึ้นคอมันจะเยื้องครับ ทำให้คุณปวดคอมากขึ้น คนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอก็จะปวดไปมากขึ้น เพราะคุณหนุนแต่หัว การที่จะหนุนได้ถูกต้องก็คือ หนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปเป็นชิ้นเดียวกัน หนุนตั้งแต่ตรงนี้เอาไหล่หนุนหมอนไปด้วยเพราะฉะนั้นหมอนจะต้องเป็นใบใหญ่ๆที่รองรับไหล่และหัวพร้อมกันได้ เข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันนะครับอย่างงงนะฮะเพราะฉะนั้นนอนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปเอาหัวนอนไปด้วยคุณจะเบาครับแล้วคุณจะหายเร็วมากนะครับ ข้อห้ามที่สุด <coughs> อย่านอนคว่ำหลับเด็ดขาด คุณอย่านอนคว่ำหลับนะคุณหนักเลยนะครับ ใครติดนอนคว่ำเลิกเลยนะครับ นอนตะแคงหลับได้ไหมได้ครับแต่คุณจะต้อง balance นะครับคือคอคุณจะต้อง balance เวลาคุณนอนปุ๊บคอกับตัวต้อง balance อย่าอย่าคออย่างเงี้ย นอนตะแคงแต่คอขึ้นมาอย่างนี้โอ้โหอันนี้หนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปหาหมอนที่ balance ตัวจริงๆนอนตะแคงได้นะครับ อย่า นอนเปยวนนะ เปยวนโซฟาที่นอนที่นุ่มเกินไปห้ามครับที่นอนจะต้องมีความแข็ง แข็งแค่ไหน พื้นปูนครับแล้วเอาผ้าห่มปูสักผืนสองผืนแค่นั้นพอหรือที่นอนยางพารามันจะมีความแข็งครับอย่านุ่มนะครับนุ่มเกินไปคุณก็จะแย่นะครับและนี่คือวิธีการนอนที่ถูกต้อง ทำตามที่ผมสอนครับคุณจะมีอาการดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับ ถ้าคุณทำสำเร็จได้ยินเสียงกระดูกคอเคลื่อนคุณก็จะหายครับ ตามนี้เลยนะครับอ่า คุณต้องสู้กับมันนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรดีวะเจ้ากรรมนายเวรเจอครับกรรมเก่า <laughs> อยู่มันก็มานะงงๆไหมอยู่มาผมปวดโอ๊ยทำไมปวดโอ๊ยทำไมฉันเป็นอะไรทำไมอยู่ๆก็เป็น มันไม่มีอะไรมาบ่งบอกเลยนะครับมันสะสมมานมนานโดยที่คนไม่รู้ตัวมันก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับถือว่าเรานั้นฟาดเคราะห์นะครับแต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อคุณมาเจอช่องนี้แล้วเจอผมเจอคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ถือว่าคุณโชคดีมาก คุณก็แค่ทำตาม ปฏิบัติตาม ทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่นานก็หายอย่าไปหวังผลว่าทำวันนี้พรุ่งนี้หายนะครับอย่าไปหวังผลว่าทำอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าหายไม่ครับ มันจะหายก็ต่อเมื่อเราทำสำเร็จระยะเวลาก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราสามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดมากแค่ไหน คุณตามทำตามในสิ่งที่ผมพูดนั้นเข้าใจได้มากแค่ไหน แต่คุณทำสำเร็จคุณก็หายเหมือนเพื่อนๆนะครับ แน่นอนนะฮะผมก็กำลังใจให้ผมเป็นกำลังใจให้ขอให้ท่านผู้ชมสู้นะครับอย่าไปท้อนะครับ นะฮะรู้ว่าทรมานรู้ว่าเจ็บรู้ว่าหงุดหงิดนะครับแต่อย่าไปท้อ เป็นได้ก็หายได้นะครับเจอวิธีรักษาแล้วถือว่าโชคดีแล้วต้องสู้กับมันนะครับ อย่าลืมเรื่องกำลังใจก่อนจากกันไปฝากเรื่องกำลังใจเพราะว่าการที่เราปล่อยให้จิตใจเราไปตามร่างกายไปตามความเจ็บปวดนะมันจะทำให้คุณหงุดหงิดครับจะทำให้คนรอบข้างของคุณนั้นเบื่อคุณไปด้วยอะไรก็หงุดหงิด พูดนิดหน่อยหงุดหงิดแล้ว เขาอุตส่าห์ทักดีๆพูดดีๆตัวเองก็ยังหงุดหงิดอ่ะเช่นเออแฟนถามเธอเป็นไงมั่งวันนี้อาการดีไหมหายหรือยัง เป็นยังไงมั่งดีขึ้นไหมเนี่ยแค่นี้เขาถามดีๆหงุดหงิดเสร็จแล้วนะครับเพราะเราปวดไง ความหงุดหงิดมันจะบังเกิดขึ้นถามอะไรนักหนาวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับยิ่งถ้าเกิดไปทำงานที่มีลูกน้องมีเจ้านายด้วยนะโอ้โหอันนั้นหนักเลยนะ นะพอเจอเจ้านายจิ้มมากเขาโอ้โหมันหงุดหงิดนะครับเจอลูกน้องกวนประสาทโอ้โหหงุดหงิดไปใหญ่นะเพราะฉะนั้น ฝึกจิตใจเราด้วยนะครับให้เรารู้สึกผ่อนคลายกับมันนะครับไปกับมันให้ได้อยู่กับมันให้ได้นะครับและค่อยๆรักษาไปตามที่ผมพูดอย่าลืมนะครับ คุณทำงานมากเกินไปมันจึงทำให้คุณเป็นเพราะฉะนั้นถ้าคุณตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์รักษาเจ็ดสิบ ทำงานสามสิบโอเคไหม ไม่ใช่ว่าทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รักษา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ยากที่จะหายคุณจะต้องรักษาตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำงานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะไปจัดสรรเวลาอะไรของคุณยังไงแต่คุณต้องทำมันให้ได้นะครับ แล้วคุณก็จะหายได้ไวขึ้นวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อที่จะส่งคลิปวิดีโอนี้ไปยังผู้ป่วยท่านใหม่ เขาจะได้โชคดีเห็นคลิปเหมือนคุณนะครับคุณก็ได้บุญผมก็ได้บุญนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ไม่เสียเงินสักบาททำไปอยู่ที่บ้านได้เลยวันนี้ลาไปก่อนครับจ่าพันธ์วิโรจน์ สู้ๆนะ ไปนะครับสวัสดีครับผมครับ